สวัสดีค่ะ รายการครัวมทหนึ่งวันนี้ เราพามาทานข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่าม ร้านดังจากจังหวัดเชียงใหม่ แต่เราไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะคะ เพราะตอนนี้เขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพแล้ว และสาขาที่เรามาในวันนี้คือสาขาถนนนางลิ้นจี่ค่ะ ร้านอยู่ระหว่างถนนนางลิ้นจี่ซอยสามกับซอยห้า มาดูเมนูที่เราสั่งวันนี้กันเลย เริ่มด้วยออเดิร์ฟเมืองจ้า นี่ก็ขนมจีนน้ำเงี้ยว แกงฮังเล หมูทอด และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวซอยค่ะ มีทั้งเนื้อวัว ไก่ และหมูกรอบ รสชาติชิมแล้วเหมือนนั่งอยู่ที่เชียงใหม่กันเลยทีเดียว อิ่มท้องกันแล้ว เราก็ไปหาอะไรล้างปากกันสักนิดค่ะ วันนี้เราจะพาไปดื่มกาแฟและนั่งชิลกันต่อแถวพระรามสาม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ร้าน KAMABOKO เป็นร้านกาแฟและเบียร์ จำลองแนวแคมปิ้งสไตล์ญี่ปุ่น ร้านนี้บรรยากาศร่มรื่นค่ะ และมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก มีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ในส่วนของกาแฟทางร้านก็มีกาแฟจากต่างประเทศที่หลากหลาย เอาไว้คอยบริการคอกาแฟ กาแฟหลักๆจะเป็นกาแฟแบบคั่วกลาง รสชาติไม่เปรี้ยว มีทั้งแบบชงจากเครื่อง และชงแบบดริปค่ะ บรรยากาศของร้านเหมาะกับการนั่งจิบกาแฟชิลๆ ปล่อยอารมณ์ไปสบายๆค่ะ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวมทหนึ่งด้วยนะคะ